เครดิตผู้แปล เปิดฮาเร็มหล่อเท่ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจเขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตั้งใจทำงานเข้าล่ะ หวังว่านายจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ ห่วงเหมา อย่างน้อยก็ขอให้วางแผนให้เสร็จภายในพรุ่งนี้ และอย่าลืมมารายงานฉันด้วยล่ะ เฮ้ย บ้าเอ้ย ไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วย ตอนอ่านการ์ตูน ฉันยังไม่เห็นมีแบบนี้เลย ตอนนี้เราพอจะรู้แล้วว่าหยุนซานนั้นมีเบื้องหลังเป็นพวกคุณหนู หรืออะไรสักอย่างสินะ แล้วก็ตัวเรานั้นได้เคยทำอะไรบางอย่างกับตงเหว่ยเหว่ยแล้วทำให้เธอ บางทีอาจจะมีอีกหลายเรื่องก็ได้ที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ ตอนนี้ช่างมันไปก่อนก็แล้วกัน ก่อนที่ฉันจะรู้จักกับหยุนซาน นายรู้หรือเปล่าว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยแหละ ที่เธอเล่ามาเป็นเรื่องจริงดิ ฉันล่ะไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย นี่ก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวฉันขอกลับบ้านก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้ก็อย่าไปโรงเรียนสายล่ะ หมิงกง อ่า โอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ นี่แกยังต้องการอะไรอีก เธอรู้อะไรไหม จะเกิดอะไรขึ้นเวลามีคนขัดคำสั่งฉันน่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เข้าประเด็นกันเลยดีกว่า หยุนซานมีเรื่องฝากมาบอกเธอน่ะ งือถ้าเราไม่ทำตามที่หยุนซานสั่ง มีหวังชีวิตของเราพังหมดแน่ๆ ถ้าเป็นแบบนั้นเราได้ไปอยู่ในคุกตลอดชีวิตแน่เลย ดะ เดี๋ยวก่อน นี่เธอกำลังจะทำอะไรเนี่ย ก็ที่นายเรียกฉันมาเพื่อที่จะให้ฉันใส่ชุดบ้าๆนั่นไม่ใช่หรอไง แล้วก็อย่าลืมเรื่องที่เราสัญญากันไว้ด้วยหรอว่า แกห้ามไปยุ่งหรือทำอะไรกับหยุนเด็ดขาด ทีนี้พอใจนายแล้วใช่ไหม และจะให้ฉันทำอะไรต่อล่ะ มาติวหนังสือให้ฉันหน่อยสิ ติวหนังสือ นายกำลังพูดเรื่องบ้าอะไรของนาย ก็วันนี้ทั้งวันฉันไม่เข้าใจสิ่งที่ครูสอนเลยนะสิ ฉันก็เลยอยากให้เธอติวให้ฉันหน่อย นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมเธอต้องใส่ชุดนี้ อีตาบ้าโรคจิต นี่มันต้องเป็นแผนการอะไรสักอย่างของเขาแน่ๆ เขานั้นเรียนเก่งกว่าฉันอีก ทำไมเขาต้องมาให้ฉันติวให้ด้วยล่ะ และในตอนกลางคืนก็เกิดเรื่องบางอย่างที่เหนือความคาดหมายของตงเหวยเหวยขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่เนี่ย แค่บทเรียนง่ายๆแค่นี้ นายยังไม่เข้าใจเลย นี่นายจบมัธยมต้นมาได้ไงเนี่ย นายรู้ตัวไหมว่าตอนนี้นายน่ะโง่กว่าหมิงกงอีกนะ เอ้ย ไม่เข้าใจเลยสักนิดโว้ย นายเห็นไหมเนี่ย นี่มันก็แค่โจทย์ง่ายๆเองนะ นายแก้มันไม่ได้จริงๆอย่างนั้นหรอ อย่างที่หนูบอกไป หนูไม่ได้เที่ยวกลางคืน แต่กำลังติวหนังสือให้เพื่อนอยู่ โกหกงั้นหรอ หนูไม่ได้โกหก หนูกำลังติวหนังสือกับเพื่อนอยู่จริงๆ ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ฉันละไม่อยากจะเชื่อว่าจะสอนผู้ชายคนนี้ทั้งคืนกว่าเขาจะเข้าใจ อีกอย่างทำไมฉันต้องมาทนให้เขาข่มขู่ได้ตลอดเลย ตอนนี้มาถึงเวลาที่ฉันต้องต่อต้านเขาแล้วสินะ ในโทรศัพท์มีรูปที่ใช้ข่มขู่เราอยู่หรือเปล่านะ ถ้ามีแล้วก็ เราต้องรีบลบออกให้หมด เรามัวลังเลอะไรอยู่ล่ะเนี่ย เราต้องรีบแล้วก่อนที่เขาจะตื่น เธอลบรูปในโทรศัพท์กันเหรอ แต่ขอโทษที ฉันมีสำรองไว้เยอะ ตอนนี้ฉันควรจะลงโทษเธอยังไงดีนะ ที่มาลบรูปในโทรศัพท์ของฉัน เฮ้เฮ้เฮ้ ถ้ามันเป็นแบบที่เราคิดเมื่อกี้ มันต้องแย่กว่าเดิมแน่เลย เราอาจจะต้องรอโอกาสที่ดีกว่านี้ ต่อจากนี้เราก็แค่ต้องทนต่ออีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ห่วงเหมา วันนี้เธอมาสายนะ ขอโทษนะครับคุณครู เมื่อคืนผมตั้งใจเรียนมากไปหน่อย เลยนอนดึก เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว รีบไปนั่งที่ของเธอได้แล้วละ เวยเวย ขอโทษด้วยค่ะคุณครู วันนี้หนูตื่นสาย เธอเป็นนักเรียนดีเด่นนะ ที่หลังก็อย่ามาสายอีกล่ะ ถ้าเราไม่มัวสอนอีตาโรคจิตนั่น ป่านนี้เราก็คงไม่สายแล้ว เวยเวย ทำไมเธอกับห่วงเหมาถึงได้มาสายในวันเดียวกันเลยล่ะ หายากนะเนี่ยที่เธอมาสายแบบนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่บังเอิญน่ะ พวกเราก็แค่ตั้งใจเรียนกันมากไปหน่อยใช่ไหม ตงเหวยเวย นายน่ะเงียบปากไปเลย อีตาบ้า เธอดูเหนื่อยๆนะ ไปพักหน่อยไหม ไม่เป็นไร ฉันสบายดี วันนี้นายก็มาที่บ้านฉันด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลกับนายเอง อย่าคิดที่จะหนีล่ะ คิดถูกไหมเนี่ยที่เรามาที่นี่ ถึงจะพูดแบบนั้นไป ยังไงเราก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนี่นา มัวยืนเหม่ออะไรอยู่ รีบเข้ามาสิ อาจุยครับ สถานการณ์แบบนี้มัน มันไม่แปลกไปหน่อยหรอ เธอเป็นคนชวนฉันมา แล้วมาจับฉันถอดเสื้อผ้าแล้วก็มัดฉันไว้แบบนี้มัน มันไม่ได้ไม่ใช่หรอไง ขอโทษทีที่ทำให้รอนานนะ ห่วงเหมา เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลกับนายเอง มันเป็นละรางวัลแบบไหนหรอหรอครับ คุณหนูหยุน ฉันว่านายก็รู้อยู่แก่ใจนะ ไม่ต้องถามให้มากหรอกห่วงเหมา ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเมื่อวานนายทำอะไรกับเหวยเหวยไปบ้าง แต่ว่านะ ทำไมนายถึงไม่รายงานฉัน ฉันควรจะทำยังไงดี กับคนที่ไม่ยอมทำตามคำสั่ง ค่ะ คือว่าผม ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เตรียมตัวรับรางวัลของนายได้เลย ห่วงเหมา ห่วงเหมา นายอึดกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย ฉันล่ะอยากจะรู้จริงๆว่าจะทนได้ถึงแค่ไหนเชียว อ่อยโอไว้เอออัพ คุณหนูหยุนครับ ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะครับ ฉันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย นายพูดว่าอะไรงั้นหรอ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนาย แต่ว่านายกลับทำตามที่ฉันสั่งไม่ได้ เพราะงั้นนายสมควรโดนลงโทษ ไม่ หลังจากนั้นไม่นาน ไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยากทำงานกับเธอแล้ว หยุน นายไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกนะ เพราะว่าฉันมีรูปที่เอาไว้แบล็กเมล์นายไว้เต็มไปหมดเลย ถ้านายไม่ยอมทำตามคำสั่งฉัน ก็คงจะรู้ชะตากรรมของตัวเองสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันล่ะเพิ่งรู้ว่ารสนิยมของคุณหนูหยุนซานเป็นแบบนี้งั้นเหรอ เป็นพวกที่ชอบข่มขู่และชอบทำร้ายร่างกาย และก็ยังถ่ายรูปเอาไว้แบล็กเมล์ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะ นี่เขาไม่กลัวว่าฉันจะเอารูปพวกนี้ไปปล่อยเลยเหรอไง ถึงกล้าพูดแบบนี้ เดี๋ยวอีกแป๊บฉันก็จะปล่อยนายไปแล้วละห่วงเหมา เพราะว่านายทำงานไม่สำเร็จ เดี๋ยวฉันจะจัดการตรงเหว่ยเหว่ยเอง ไม่นะหยุนซาน ลืมที่ฉันพูดไปเมื่อกี้เถอะนะ ถ้าเธอจะลงโทษก็ลงโทษที่ฉันนี่ ไม่ต้องไปลงอะไรกับตงเหว่ยเหว่ยสิ เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักหน่อยนี่ ฉันล่ะอยากจะอ้วกจริงๆที่ได้ยินคำพูดนี้จากปากของนาย ฉันไม่สนใจคำพูดของนายหรอกนะ ถึงนายอยากจะเกลียดอะไรฉันก็ตามใจ เพราะฉันไม่สนใจอยู่แล้ว ฉันจะทำยังไงกับรูปพวกนี้ดีนะ อัปโหลดลงอินเทอร์เน็ตงั้นหรอ หรือว่าส่งรูปพวกนี้ไปให้พวกที่เกลียดนายดี เธอพูดถูก ถึงฉันจะเกลียดเธอไป ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ว่ามันจะไม่มีปาฏิหาริย์ที่จะทำให้ฉันรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้เลยงั้นหรอ ใครกัน ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรอไง ว่าถ้าไม่ได้รับอนุญาตห้ามเข้ามานะ กลิ่นห้องนี้นี่ช่างเหม็นเน่าจริงๆ แค่ดมไปนิดเดียวก็แทบจะอ้วกแล้ว เสียงนี้เหมือนฉันจะเคยได้ยินมาก่อนเลยแฮะ เธอเป็นใคร แล้วเข้ามาได้ยังไง นี่พวกบอดี้การ์ดทำอะไรกันอยู่ มาจับตัวเธอออกไปสิ เธอหมายถึงพวกคนที่ใส่ชุดดำๆอ่ะนะ ฉันจัดการไปหมดแล้วละ แล้วรายต่อไปก็คือเธอยังไงล่ะ แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอ ฉันแค่ใช้ยันหลับไหลก็คงพอแล้วละ อะ โทษที เหมือนจะหยิบยันผิดเป็นยันสายฟ้าพิโรธแทนแฮะ ดูเหมือนว่าเราจะทำเกินไปหน่อยสินะ แต่อย่างน้อยก็ยังไม่ตายล่ะนะ นี่เธอฆ่าคนไปแล้วงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วง เธอไม่ตายเพราะยันแค่นี้หรอก แถมฉันยังมียันรักษาอยู่อีก ไม่มีใครตายง่ายๆหรอก เธอแน่ใจนะ ว่าจะรักษาเขาได้ด้วยกระดาษนั่นนะ แล้วกระดาษที่เธอเรียกว่ายันนั่นคือ ถ้าจะให้อธิบายแล้วก็ กระดาษนี่เป็นกระดาษที่บรรจุเวทมนต์เข้าไป แล้วถูกเรียกว่ายันน่ะ และฉันก็เป็นผู้สืบทอดของการใช้ยันนี่เรียกว่านักเวทหรือนักพจน์ก็ได้ นี่มันเป็นเรื่องอะไรอีกกันล่ะเนี่ย เราเริ่มตามไม่ทันแล้วนะ เออ สวัสดีครับ คุณนักพจน์ ไม่ทราบว่าคุณมาช่วยผมไว้ทำไมหรอครับ ตามจริง เจ้าน่ะอาจจะยังไม่รู้ตัวนะว่า เจ้านะเป็นคนที่มีโชคดีเป็นอย่างมาก โชคอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว เจ้าเป็นคนที่มีโชคเยอะมากๆ เออ คือว่า ไหนๆ คุณก็มาช่วยผมแล้ว ช่วยผมอีกสักอย่างจะได้ไหม ช่วยแก้มัดให้ผมหน่อยสิครับ เกือบลืมไปเลยว่าโทรศัพท์ยังอยู่ที่เธอ ตอนนี้ถ้าเราจะทำอะไรกับเธอไป เธอก็ยังคงไม่ตื่นหรอกมั้ง ฮิฮิ จัดการเลยพระเอก ซับแม่งเลยเหี้ย <laughs> ขอโทษที่ให้รอนะครับ ช้ามาก มีผู้บุกรุก โดนเจอตัวแล้วทำไงดี มีข้าอยู่ทั้งคนจะกลัวไปทำไม ลูกเตะทะยานฟ้า แล้วจะทำยังไงกับคนอื่นอีกล่ะ บริการทั้งหมดมีหกสิบสองคน เธอจะจัดการไหวงั้นเหรอ ฮึ สำหรับข้า พวกมันทั้งหมดก็เหมือนพวกมดปลวกนั่นแหละ ที่นี่คือบ้านของเจ้าอย่างนั้นหรือ ผมต้องขอบคุณท่านนักพจน์มากๆเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ท่านช่วยไว้ ผมคงไม่รอดอยู่ถึงพรุ่งนี้แน่ เจ้าไม่ต้องสุภาพต่อข้ามากก็ได้ แล้วที่คุณบอกว่าผมมีโชคเยอะมากๆคืออะไรงั้นเหรอ แล้วถ้าผมมีโชคมากๆจริงๆ คุณจะรับผมเป็นศิษย์ได้ไหม ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้ากำลังทำอะไร แต่ว่าเจ้าน่ะไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นนักพจน์หรอกนะ ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีโชคสักแค่ไหน แต่ถ้าเจ้าไม่มีพลังในการใช้ยันต์ เจ้าก็เป็นเหมือนขยะในโลกแห่งนักพจน์ ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นอมตะก็เถอะ ถ้าไม่เหลือพลังในการใช้ยันต์นี่แล้วก็เป็นได้แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน ที่พูดมาดูเหมือนโดนทำลายเส้นลมปราณ หรือว่าโดนดูดพลังวิญญาณจนหมดตัวอย่างนี้อะหรอ อะไร เจ้าพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ เฮ้อ นี่เธอไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอเนี่ย โลกนี้ก็คงไม่มีพวกกำลังภายในสินะ เอาเถอะ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว ข้าไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เจ้าก็ปลอดภัยแล้ว คงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรอก ดะเดี๋ยวก่อน ฉันยังมีเรื่องอยากจะถามเธออีกเยอะเลยนะ เอาไว้ครั้งหน้าก็แล้วกันนะ ห่วงเหมา แล้วก็อีกอย่าง ตอนนี้ข้าบอกความลับเจ้าเยอะเกินไป เรื่องที่คุยกันวันนี้ ห้ามให้คนอื่นรู้เด็ดขาดนะ เจ้าเข้าใจไหม ผู้หญิงคนนี้นี่เลวซะจริงๆ แต่ว่าเธอนี่เป็นตัวละครที่ลึกลับจริงๆเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวละครของเธอจะอยู่ในหน้าปกของการ์ตูนเล่มนี้ แต่ว่าฉากที่เธอออกมานั้นไม่ค่อยจะมี ตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งวู่วามทำอะไรก่อนก็แล้วกัน หวัดดีหยุน ทำไมเธอถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า หวงเหมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่มันกล้าทำแบบนี้กับฉันเลยงั้นเหรอ เจอกันครั้งหน้าฉันไม่ปล่อยนายไปแน่ ฉันจะทำให้นายไม่ได้เห็นแสงอาทิตย์อีกเลย คอยดูเถอะ หวงเหมา อาหวัดดี ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะ หยุน วันนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไปห้องพยาบาลดีกว่าไหม ไม่ต้องมายุ่ง ฉันสบายดี ทำไมเธอถึงไม่ยอมทำการบ้าน เธอเรียนมากไป หรือทำงานหนักไป ครูจะให้เวลาทำการบ้านจนถึงเที่ยงนะ ครับ หวงเหมา นี่นายได้ไปทำอะไรกับหยุนมาใช่ไหม เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่านายห้ามไปแตะต้องเธอเด็ดขาด เธอพูดเรื่องอะไรน่ะ ฉันไม่เข้าใจ เราจะพูดยังไงดีล่ะ เรื่องทุกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบที่เธอคิดด้วยสิ อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องนะ อย่าคิดว่าฉันจะปล่อยนายไปง่ายๆนะ นี่มันถึงเวลาเรียนแล้วนะ ใจเย็นๆก่อน เราค่อยมาคุยกัน ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ หวังว่าเจ้าโรคจิตนี่คงไม่ได้บอกอะไรกับหยุนนะ เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะเราโดนเจ้าโรคจิตนี่จับได้ ทำไมเขาโชคดีตลอดเลย อ้าย นี่มันคือกลิ่นของหยุน เออหน้ามึงดูโรคจิตมากเลยอะ แต่มุมนี้ก็โคตรดี ของโคตรดี ฉันห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย ใช่ใช่ นี่มันของดีมากๆเลย ห่วงเหมา นี่นายมาทำอะไรในห้องล็อกเกอร์ผู้หญิงออกไปเดี๋ยวนี้นะ จะให้ออกไปมันจะดีเหรอ สิ่งที่เธอทำเมื่อกี้ ฉันอัดคลิปเอาไว้หมดแล้วนะ ฮะ หา ฉันคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย ไม่สนใจเรื่องพวกนี้ซะอีก เจ้าโรคจิตนี่ ในหัวคงมีแต่เรื่องขยะแขยงอีกเยอะแน่ๆเลย โห ยากชะมัด หรือเราจะขอลอกคนอื่นดี หยุนเลย ค่ะ คือว่าครูอยากให้เธอทำการบ้าน ค่ะ เข้าใจครูใช่ไหม เข้าใจค่ะ แล้วอาจารย์ช่วงนี้สบายดีไหมคะ ส สบาย สบายดีครับ ฮึ ลุงหัวโล้นแบบนั้นไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาสั่งสอนคนอย่างฉันหรอกนะ เพราะถ้าฉันต้องการอะไร ฉันก็ต้องได้ แม้แต่โรงเรียนนี้ ฉันก็สามารถซื้อได้ โดยเฉพาะเจ้าหมอนี่ ฉันไม่มีทางปล่อยไปแน่ หวงเหมา ฉันประหลาดใจมากเลยนะ ที่ให้ใครก็ไม่รู้บุกเข้ามาช่วยนายจากในบ้านของฉัน จะใจเย็นๆก่อนนะ ฉันไม่รู้จักเขานะ พูดความจริงออกมาซะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้จักเขานะ ฉันเจอเขาครั้งแรกก็ที่บ้านของเธอนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่คนรู้จักแล้วทำไมเขาต้องมาช่วยนายด้วยล่ะ ฉันเองก็ไม่แน่ใจ บางทีอาจจะเป็นเด็กที่รักฉันก็ได้นะ เอฟ บี ไอ Open Up ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันไม่มีทางปล่อยนายไปง่ายๆแน่ จะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย ฉันแค่อยากใช้ชีวิตแบบสงบสุขเองนะ ตอบคำถามฉันมา เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงปล่อยให้คนอื่นบุกเข้ามาได้ พะพะพวกเราทำเต็มที่แล้วครับ คุณหนู แต่ว่าเขาแข็งแกร่งเกินไป พอผมจะเข้าไปจับตัวเธอ เธอก็ไปอยู่ข้างหลังผม แล้วก็กระแทกหลังผมจนผมสลบไปเลยครับ พวกนายมันไร้ประโยชน์ เฮือ คุณหนูหยุน ย้อนไปสิครับ เพราะว่าเธอนั้นเหมือนมีพลังพิเศษ คนธรรมดาอย่างพวกผมไม่สามารถเอาชนะเธอได้หรอกนะครับ พลังพิเศษงั้นเหรอ แล้วถ้าเธอมาอีก นายจะจัดการได้ไหม ใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้ แค่จัดการเธอให้ได้ก็พอ ก็พอจะมีอยู่ครับ ผมพอจะรู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่บ้าง ผมได้ยินมาว่าเขาสามารถสะกดจิตคนได้ด้วยครับ เยี่ยมเลย ติดต่อเขาให้ฉันที ได้ครับ แต่ว่า แต่อะไร ถ้าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ ส่วนใหญ่แล้ว พวกคนที่มีพลังพิเศษ อารมณ์จะชอบแปรปรวน คุณหนูต้องคอยระวังเวลาพูดกับเขาด้วยนะครับ นายกำลังดูถูกฉันงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก แค่ติดต่อเขาให้มาหาฉันก็พอ ครับ ผมพาเข้ามาแล้วครับ คุณหนู อ่า คุณคือ ตายแล้วตายแล้ว ไม่นึกเลยว่าลูกค้าของฉันวันนี้จะเป็นนักเรียนที่น่ารักของฉันเลยนะเนี่ย นี่นาย ล้อฉันเล่นหรือเปล่า เขาจะเป็นคนที่มีพลังพิเศษได้ไง คุณหนูครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ หืม แม้แม้นักเรียนหยุนเล่ยจะพูดอะไรออกมาก็ให้เกียรติกันบ้างก็ได้นะ สงสัยคงต้องสะกดจิตให้ดูถึงจะเชื่อกันสินะ สะกดจิตงั้นเหรอ มีแต่เด็กเท่านั้นแหละที่จะเชื่อเรื่องพวกนี้ โฮโฮ นั้นฉันขอลองกับบอดี้การ์ดของเธอหน่อยได้ไหมล่ะ เอาสิ ตามสบาย โอม ตอนนี้แกคือหมาข้างถนน อะโบ ทีนี้จะเชื่อของหลอกเด็กแบบนี้ได้ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เชื่อแล้วก็ได้ สุดยอดไปเลยแฮะ คุณเองก็มีความสามารถขนาดนี้ ทำไมคุณถึงไปสอนอยู่ในโรงเรียนอยู่ล่ะ มันเป็นเรื่องในอดีตนะ อะแฮม ตอนนี้ฉันไม่ได้เปิดเผยตัว เพราะว่าฉันอยากเป็นแค่ครูธรรมดาธรรมดา ถ้าครูยอมช่วยเหลือหนู ไม่ใช่แค่เก็บความลับ แต่ยังจะได้เงินด้วย หนูอยากให้ครูไปสะกดจิตผู้ชายคนหนึ่ง ให้มันมาเลียรองเท้าหนู เจ้าพวกหน้าโง่ ตอนนี้ฉันจะยอมพวกแกไปก่อน แต่ว่าตอนนี้พวกแกก็เหมือนอยู่ในกำมือของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า คุณนักพจน์ คุณนักพจน์ คุณอยู่แถวนี้ไหมครับ คือว่าผมมีเรื่องอยากจะถา อย่าโผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันสิครับ ตกใจหมด คุณนักพจน์ ผมขอร้องละ ช่วยสอนวิชาเต๋าให้ผมด้วย ถึงผมจะไม่มีพรสวรรค์ก็ตามที หา ก็ได้ก็ได้ ฉันจะยอมสอนนายก็ได้ แต่อย่าคาดหวังมากเกินไปล่ะ คุณจะสอนผมจริงเหรอ ขอบคุณครับ ต่อจากนี้คุณจะเป็นอาจารย์ของผม จ้าจ้า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือห้ามนำวิชาไปเผยแพร่ให้ใครเด็ดขาดเข้าใจนะ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลย แล้วผมต้องเริ่มยังไงเหรอครับ แต่ฉันก็บอกนายไปแล้วนะว่า นายไม่มีคุณสมบัติ ทำไมนายถึงยังอยากจะเรียนล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ฉันยังมียันต์อยู่ เดี๋ยวฉันจะให้ยืมไปก่อนละกัน ถึงนายจะไม่มีคุณสมบัติ แต่ถ้านายมียันนี่อยู่ นายก็สามารถใช้เวทมนต์ได้ ยันนี้สามารถทำให้ร่างกายแข็งเหมือนกับเหล็กกล้า ยันนี้สามารถใช้เดินทะลุกำแพงได้ ยันนี้สามารถล่องหนได้ ยันนี้สามารถปล่อยสายฟ้าออกมาได้ คือสำหรับแอดนะ เอ่อ แบบว่ามีแค่ยันล่องหนกับยันทะลุกำแพงก็พอแล้ว อย่างอื่นไม่ขออะไรมาก <laughs> อย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดล่ะ ผมก็รู้หน้าตาพระเอกนะ มันก็คิดเหมือนผม แล้วผมจะตอบแทนยังไงดีล่ะ ท่านนักพจน์ อ้าว หายไปอีกแล้ว คนภายนอกก็คงคิดว่าเราเป็นแค่ชายแก่วัยห้าสิบ จะเริ่มเรียนแล้วนะ ตอนแรกก็ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องของเราหรอก ตอนนี้ก็คงทำได้แค่ทำงานที่ได้รับมาให้เสร็จก่อน เปิดไปที่หน้ายี่สิบหก ผู้ชายผมสีเหลืองนั่งอยู่ด้านหน้าหยุนเล่ยงั้นเหรอ ถ้าจำไม่ผิด เด็กคนนั้นน่าจะชื่อหวงเหมาสินะ ก่อนที่จะทำงาน ต้องหาตัวคนที่คอยปกป้องมันก่อน ตอนนี้เรายังไม่ควรทำอะไรกับเธอ เพราะท่านนักพจน์จะไม่อยู่สองวัน ฉันจะไม่ปล่อยให้แกไปยุ่งกับหยุนได้แน่เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็ถึงตอนที่ยี่สิบแล้วนะ แต่ถ้าเอามารวมกันก็ยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะ ตอนที่หนึ่งถึงยี่สิบเนี่ย โอ้โห คงจะถึงตอนที่สามสิบนู่นแหละ มันถึงจะได้หนึ่งชั่วโมงกว่า ดูทรงละ หลังจากนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ และก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ